เราก็กลับมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เรากลับมาอยู่ช่องณัฐนนท์กันอีกแล้วใช่ไหมยังไหม
ใช่
ก็อันนี้สมาชิกเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเรียนเหมือนเดิม วันนี้เรามีสอนการเรียนการสอน2อันเหมือนตามเคยใน EP 3ที่เราทำคณิตไปนะครับนี่อันนี้
ภาษาไทยค่ะ
สอนในคณิตครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันของคณิตก่อนนะครับ
ค่ะ
คำแรกคือแม่สุขคูณ มา <coughs> ท่องหน่อยเดี๋ยวนี้ผมช่วงนี้ผมไอ2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 20 31 22 32 24 สู่คูณแม่3 3 1เป็น3 3 2เป็น6 3 3เป็น9 3 4เป็น12 3 5เป็น15 3 6เป็น18 3 7เป็น21 3 8เป็น24 3 9เป็น 27ไม่3
เอาถึงสูตรคูณแม่สี่เลยได้ไหม
9เป็น30เป็น30 31 3 3 3 2เป็น36สู่คูณแม่4 4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3เป็น2 4 4เป็น16 4 5เป็น20 4 6เป็น24 4 7เป็น28 48เป็น32 49เป็น36 40เป็น40 41เป็น40 43 48สู่คูณแม่5 5 1เป็น5 5 2เป็น15 5 3เป็น15 5 4เป็น20 5 5เป็น25 5 6เป็น30 5 7เป็น35 5 8เป็น40 5 9เป็น45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60สู่คูณแม่6 6 1เป็น6 6 2เป็น12 6 3เป็น18 60เป็น24 6 5เป็น35 6 35 36 6 7เป็น42 6 8เป็น48 6 9เป็น54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72สู่คูณแม่7
มา
7 1เป็น7 7 2 เป็น 14ไม่10
บางไหนบอกว่าหกไง
7 1เป็น7 7 2เป็น14 7 3เป็น21 7 4เป็น28 7 5เป็น35 7 6เป็น42 7 7เป็น49 7 8เป็น56 7 9เป็น63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84สู่คูณแม่8 8 1เป็น8 8 2เป็น6 8 3เป็น24 8 4เป็น32 8 5เป็น40 8 6เป็น48 8 7เป็น56 8 8เป็น6 8 8ถูกแล้ว8 8 เป็น64
แปด
8 9เป็น72 80เป็น80 81เป็น88 82 96สู่คูณแม่9 9 1เป็น9 9 2เป็น18 9 3เป็น27 94เป็น94เป็น
เก้าสี่
94 เป็น36 9 5เป็น45 9 6เป็น 54 9
เขาจะได้อ่านไหมเนี่ย
9 97เป็น63 98เป็น72 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108สู่คูณแม่10 11เป็น10 12เป็น20 13เป็น30 40เป็น40 45เป็น50 46เป็น60 47เป็น70 48เป็น80 49เป็น90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120อ่ะเห็นไหม
ภาษาไทยนะคะ ทอแอนอแทนทอยอไทย ทอเออเทอทอนออกกนก
อันนี้เริ่มตั้งแต่หน้า 9 นะ
นออมนมนอกนกนอองอนอไม่โทน้องนอนอนนอยอนอยไม่โทน้อยนออากอนักนออ่างอนางไม่เอกนั่งนออ่างนอนอนไม่เอกนอน
โอ้ย ขี้มูกเยอะ เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ผมชอบแคะขี้มูกมากเพราะมัน
นออานอนันไม่ โทนั้น นออะบอนับนออานา
แบบ อันเนี้ย
นออานาไม่เอกนะนออานาไม่โทนะนออางอนางนออานอนานนออายอนายค่ะ
ขอโทษนะครับขอโทษ